สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่สาขาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้ครับผมพามารีวิวคันนี้ครับเป็น Ford ตัว Ranger ตัว Sport นะครับผมตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับสวยงามเลยนะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งด้านหน้านะครับผมตัวนี้ครับด้านหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าของตัว Victor นะครับเป็นทรงของมาเฟียนะครับผมตัวนี้สังเกตง่ายๆเลยนะครับผมก็จะมีไฟนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับสองดวงนะครับสองข้างเลยนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมเป็นไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับผมสีส้มด้วยนะครับของคันนี้ ต่อมานะครับผมตัวสปอร์ตนะครับไฟ แอล อี ดี จะเป็นไฟ C-clamp ขนาดใหญ่เลยนะครับไฟ Daytime Running Light นะครับเป็น C-clamp ขนาดใหญ่ตัวนี้จะเปิดไฟหน้าอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับแล้วก็ไฟนี้จะเป็นแผง แอล อี ดี ครับจะอยู่ด้านข้างสองไปที่โคมทำให้ไฟไม่ฟุ้งกระจายนะ ชุดแต่งของตัว Victor ตัวนี้นะครับผมเป็นเซตนะครับเป็นสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตแต่งแปะเข้าไปนะครับของเดิมก็ยังอยู่นะ ตัวสเกิร์ตแต่งตัวนี้นะครับเป็นชุดของ Victor เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำเงาตัดกับสีเทาดำนะครับ เห็นไหมครับเป็นตัว Victor ตัวนี้จะเป็นทรง วี สอง นะ ดูสวยงามเลยเป็นการแปะเข้าไปนะครับมาพร้อมกับตัวนี้คิ้วล้อ คิ้วล้อตัวนี้นะครับจะเป็นคิ้วล้อของตัว Victor เห็นไหมครับ จะเป็นอาจจะเป็นทรงเหลี่ยมนะฮะแต่เข้ากันนะครับแล้วก็ล้อแม็กและยางตัวนี้นะครับผมล้อแม็กนะครับจะเป็นยางซีรีส์ยางนะครับสองแปดห้านะครับทับหกสิบนะครับ อาร์ สิบแปด นะนะครับผมตัวนี้อาจจะเป็นหน้ายางจะใหญ่นะครับแล้วแก้มยางก็จะใหญ่ด้วยนะครับผมซับแรงกระแทกได้ดีนะครับคันนี้จะไม่ได้มียกนะครับผมใส่ล้อสิบแปดก็สวยแล้วนะครับของ Oasis คันนี้ หน้าท้ายตัวนี้นะครับผม roll bar นะครับผมตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะครับเป็นของ Outlander ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับผมเป็นไฟเบรกนะครับแล้วก็เป็นไฟถอยด้วยนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นทรงปืนกลนะครับได้รับความนิยมครับ roll bar ตัวนี้นะครับเป็นของ Outlander ส่วนไฟท้ายนะครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นไฟท้ายของตัวสปอร์ตเป็นการรมดำนะครับเป็นไฟท้ายครึ่งเสี้ยว ตัวสปอร์ตที่จุดเด่นของตัวสปอร์ตอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็คือ ฝาท้ายนะครับผม ตัวนี้จะมีเหล็ก torsion bar นะครับมีน้ำหนักเบานะครับตัวเหล็กนะครับผมเห็นไหมครับจะอยู่ ด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม อ่าเห็นไหมครับ จะเป็นเหล็กโครงเหล็ก torsion bar ตัวนี้ นะครับมีน้ำหนักเบาตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับคืนกับลูกค้า แล้วตัวสปอร์ตนะครับก็จะมีกล้องนะครับจะมีกล้องถอยนะครับตัวนี้ตัวนี้ครับแต่งสูตรแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับผมบางทีอาจลูกค้าครับอยากไม่มีไอเดียในการแต่งครับอยากดูแต่งสไตล์ไหนของตัว Ranger แต่งหน้าของ Hamer นะครับผมหรือนะครับแต่งหน้าของตัวนี้ก็ได้นะครับผมหรือเป็นตัว ของตัว Raptor นะครับผมหรือเป็นตัวของ Victor ตัวนี้นะครับผมมีให้แต่งหลากหลายมีให้เลือกหลากหลายนะครับผมลอง add ไลน์นะครับโทรคุยกับผมได้นะครับผมหรือเราอยากได้ข้อเสนออะไรนะครับ สามารถ add ไลน์โทรคุยได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ